สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมเดี๋ยวพ่อผมอีกแล้วเช่นกันนะวันนี้มีหลายๆคนถามมาว่าพี่ครับการแต่งตัวพี่เป็นยังไงนะผมก็อันนี้ก็จะเป็นไฮยาโตะร่างสองนะผม
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวพี่ดูได้นะผมว่าการแต่งตัวเป็นอย่างไรนะ
คือนี่มันบ่คือเก่า มันสีทำนี่ ต้องมาเผ็ด
อย่างแรกอุปกรณ์ที่จะแต่งตัวตามพี่นะครับผม
เอากินเมื่อแล้วสิ
เดี๋ยวพี่จะบอกนะ รอแป๊บนึงนะครับผม โอเคอย่างแรกก็จะเป็นผมตัวนี้นะผม นี่นะผมพี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะอันน้องน้ำเป็นของผู้หญิง ต่อไปนะ
นวดได้ถุงบ่
แว่นนะครับแว่น
ว่าขนมปังมันนอนหุ่น
ก็ไม่ต้องใส่นะผม ส่วนตาก็เป็นของไฮยาโตะอยู่แล้วนะครับผมตามันนะสีฟ้า แล้วก็จะเป็น สำหรับตัวนี้ของไฮยาโตะนะ แต่พี่จะไม่ใส่ครบชุดกันชุดพี่ก็จะมีประมาณนี้นะ เนื่องจากทุกคนบอกว่าชุดมีเท่าไหร่ แต่พี่จะแชร์ไปให้4144TVนะผมเพราะว่า พี่เป็นคนเดียวกันแล้วก็กางเกงตัวนี้นะ พี่จะมีประมาณนี้ นอกนั้นของผู้หญิงพี่จะใช้ช่อง 4114TV รองเท้าเป็นรองเท้าเครื่องแบบอังกฤษนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
บอกเธอว่าจะเอาเสีย
อันนี้กระเป๋าถือในหน้าล็อบบี้นะครับ ส่วน skin ปืนพี่ไม่ได้เอาถือในหน้าล็อบบี้เพราะว่าพี่ไม่ชอบ ส่วนกระเป๋าพี่ก็ถือในช่อง 4114TV ไปแล้วนะครับว่า นี่นะครับมันจะมีคำว่าแสดง ในหน้าล็อบบี้ครับ
จำเฮ็ดจำไป
บางอันอาจจะไม่มีนะครับ แรงพี่ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่จะปิดคลิปละเดี๋ยวพี่จะใช้ 4114TV นี่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ไม่เฮ็ดให้